กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญเปิดแคมเปญเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช กามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ เพื่อนๆครับมีแถลงการณ์ครับเพราะว่าในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับกลุ่มประชาชนร่าง รัฐธรรมนูญครับจัดงานแถลงข่าวเปิดแคมเปญเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชวนประชาชนเข้าชื่อเสนอทำประชามติต่อคณะรัฐมนตรีใหม่นะครับเพื่อเป็นขั้นแรกไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชนสลัดทิ้งมรดกคณะรัฐประหารในคราบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นต้นตอของปัญหาทางการเมืองไทยในปัจจุบันตามกลไกพระราชบัญญัติประชามติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงสามารถเข้าชื่อกัน ห้าหมื่น ชื่อเพื่อส่งให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติทำประชามติการเข้าชื่อโดยประชาชนยังเป็นการมีส่วนร่วมในการกำหนดคำถามประชามติว่าจะออกมาอย่างไรเพื่อรับรองว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนประชาชนจะมีอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างแท้จริง นอกจากการแถลงข่าวแล้วนะครับในงานก็ยังมีกิจกรรมเปิดให้ประชาชนร่วมลงชื่อเสนอทำประชามติเป็นวันแรกอีกด้วยนะครับและก็ในถ้อยแถลงเนี่ยบอกว่าจึงขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยร่วมทำข่าวงานกิจกรรมครั้งนี้ตามวันและเวลาข้างต้นนะฮะถ้าผมไม่ได้ไปเนี่ยผมก็พยายามที่จะรายงานผ่านทาง TikTok ตรงนี้ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันส่งต่อหน่อยแล้วกันนะครับว่า อนาคตของประชาชนนั้นนะฮะตัวประชาชนก็จะเป็นผู้ที่กำหนดเองนะครับ